ฝนตกตอนเดือนเมษาครับผม วันที่ 12 เมษาฝนตกครับ ไปไสบ่ได้เลยครับพี่น้อง สิได้เฮ็ดแนวกินแล้วครับ ไปไสบ่ได้เลยมื้อนี้
เรื่องว่า
โอ้ย มาตรฐานขนาดครับ โหล ขวดโหล โอ้ ใส่น้ำผึ้งหอมครับ อ้าโธ่ ดองยา ดองยาของแท้ครับ อายิโนะโมโตะใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปอีก นั่นแล้วเนี่ย
โอ้ แกงหมู ลืมไปแล้วล่ะ วิธีแกง
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดแนวกินครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่กับครัวบ้านๆ คือเก่าแล้วครับ
บ้าน
ครัวโอ๊ก ครัวบ้านๆ แกงบาท่าหมูครับผม สูตรบ่าวเบนครับ แกงบาท่าหมู แกงตีนหมูครับ
ตีนหมู
อุปกรณ์ขาดบ่ได้เลยตอนนี้ อุปกรณ์นี่ขาดบ่ได้ครับ นี่คือลำบอนครับผม บอนบ้านเฮานะครับนี่ แต่ว่ามาเกิดอยู่อิสราเอลครับผม
ก็เลยเป็นบอน
บอนอิสราเอลครับ แกงแซ่บๆ ครับ แกงใส่ตีนหมู ถ้ารับชมวิธีแกงนำกันครับ เอา เขากินฮอดใบติเป็น ใบมันก็กินได้บ่นี่
ไม่กินนะ
ฮะ
กินนะ
ติ เฮาบ่กิน เฮาบ่เคยกินใบมันแม่นอยู่บ้าน เฮาตัดถิ่มหมดเลยเด้
ใบอ่อนเนาะ
ติ
แม่นใบแก่
ใบอ่อนก็กินได้ติ นี่ครับ แซ่บๆ เลยครับ โอ้ย คักพี่น้อง ควันกรุ๊บเลยบาดนี้ โอ้นครับ แบบคักเลยพี่น้องเอ้ย แกงอันบอนใส่หนังหมู ตีนหมูครับ กำลังสิตำเครื่องครับบาดนี้ หอมไปฮอดประเทศไทยได้แล้วครับ เครื่องนี่ก็ตำแล้วแล้วครับ ตำแล้วครับผม โอ้ ขวมซะเนาะเบน <coughs> มีหยังแน่นี่ ปาด แดงจึ่งขึ่งเลยครับ สิบ่แสบดากซะบ่เบนนี่
ดีปลี
ปาด ใส่ดีปลีพร้อม ใส่
มะแคน
มะแคน ใส่อันมะพริก กระเทียม ตะไคร้ครับ ข่าพร้อมครับ โอ้ย
เอามันเละเลย
ปาด เละ ว่ามันโจ๊กเลยครับบาดนี้
ใส่ส้มมะขามหน่อย
โอ้ แกงตีนหมูแบบเละเลยครับ เละแต่อันบอนเนาะ หมูบ่เละครับ หมูยังแข็งคือเก่า โอ้ หอมกรุบเลยครับบาดนี้ ใส่เข้าไปแล้ว โอ้
ตึงนะใช่ไหม
นะครับ ที่เด็ด ที่เด็ดก็คือน้ำล้างครกนี่ละ โอ้ย ของแซ่บอยู่นี่แหละครับผม แต่ว่า <laughs> น้ำล้างครกครับที่เด็ด โอ้ย สุดยอดครับผม
มันหมด
เอามันเบิดเลย นั่นแล้ว โอ้ คัก ถาซีมได้นะครับบาดนี้ โอ
มีอ่อ้นอ่อนเท่าด้วย
ย ได้ใส่ผักขาเลยตัวนี้
มันบ่มีอันนั้นเนาะมันมีผักขามีน้อยกันเนาะ
มาแข่งบ่ไทยบ่
บ่มีเอ้ยไม่ทันจะเก็บ
เนาะโอ้ สุดยอดเลยนะครับนี่กินออกมาแล้วครับ
กินไปได้
กินแบบบานเฮาเลยครับ
พอไป
ฟังเสียงเดือดเลยครับปุ๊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 บโอ้ยใส่ผักขาลงไปครับบานนี้
ถ้ามีหลายแซ่บหลายนะใส่ผักขา
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง แม่น โอ
โอ้หาเลยเนาะ
้ยสายเขาครับพี่น้อง วิถีชีวิต วิถีชีวิต ต่างแดนครับผม
บ่เคยเฮ็ดสักเที่ยนะ
เขาก็ได้เนืองกินเองแล้วครับพี่น้อง ไม่ไผมาหนึ่งให้กินหรอกครับโอ้ยเม็ดข้าวเหนียวเม็ดงามๆเลยตอนนี้
แม่นอยู่บ่
แม่น
อ่ะ
สุกแล้ว บ่สุกไผสิสุกให้มันโอ้ยควันกบถีบเลยครับอายทวนๆเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแตกแล้วนะ งัดเลย แตก
โอ้ย กล่องที่สองครับ โอ้แล้วแล้วครับแกงบอนซีมมังก่อน
โอ้ว่ามัน งานบวช
ซีมมังก่อนจะคำ
งานบวชติเหรอ
โอ้ ซีมมังก่อน แกงอย่างยำเย็น โอ้สุดยอดเลยครับแกงบอนบ่าวเบน มันแกงหน่อใหม่นะครับเนี่ย แกงหน่อใหม่บ่ได้แกงครับกินแกงบอนแทน ปาด